สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะใช้ภาพทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ภาพด้วยกันนะคะ ขอฝาก Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้น้ำพริกอองฟองชาแนลเพื่อไปสู่ หนึ่งพัน ผู้ติดตามด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ใครที่ยังไม่มีแอป capcut ก็ไปโหลดได้ที่แอป Play Store กันก่อนนะคะ กดเข้าไปที่แอป Play Store ค้นหาพิมพ์คำว่า capcut นะคะ กดเข้าไปที่ capcut ใครที่โหลดติดเครื่องไว้แล้วก็สามารถเปิดเข้าไปได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้โหลด ก็กดรับก่อน แล้วก็พอเสร็จแล้วก็เปิดได้เลยนะคะ ทำการเพิ่มรูปภาพของเราทั้ง ยี่สิบเอ็ด ภาพเข้ามาในโปรเจกต์ใหม่นะคะ กดเข้าไปที่โปรเจกต์ใหม่ได้เลย รูปภาพนะคะ เข้ามาหน้ารูปภาพแล้วก็ทำการเลือกรูปภาพทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ภาพเลยค่ะ กดเพิ่มนะคะ ภาพทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ภาพของเราก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะทำการแก้ไขภาพ โดยภาพที่หนึ่งคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะคะ จะใช้เวลาที่ สิบสามจุดสี่ แตะค้างไว้ไปทางด้านขวานะคะ ให้ได้เวลา สิบสามจุดสี่ สิบสามจุดสี่ เสร็จแล้วเราก็จะมาที่ภาพเคลื่อนไหว เข้าคอมโบ ภาพแรกใช้โยโย่สองนะคะ โยโย่สอง เวลาเลื่อนไปสุดเลยนะคะ สิบสามจุดสี่ แล้วก็กดถูกค่ะ ภาพที่สองนะคะ ไปที่ภาพเคลื่อนไหว เข้าไปที่คอมโบ ภาพที่สองจะใช้ลอดและสไลด์นะคะ ลอดและสไลด์จะมีลอดและสไลด์หนึ่ง ลอดและสไลด์สองนะคะ ตัวนี้ใช้ภาพ ภาพที่สองใช้ลอดและสไลด์หนึ่งนะคะ กดถูก ภาพนี้จะใช้เวลาอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ ค่ะ ภาพที่สาม ใช้ภาพเคลื่อนไหว คอมโบ ลอดและสไลด์เหมือนกันนะคะ ลอดและสไลด์สองนะคะ ภาพที่สาม เวลา ศูนย์จุดสี่ ภาพที่สี่ ใช้ลอดและสไลด์หนึ่ง กดถูก เวลา ศูนย์จุดสี่ นะคะ ต่อไปภาพที่ห้า ภาพเคลื่อนไหว คอมโบ ลอดและสไลด์เหมือนกันค่ะ ภาพที่ห้าจะใช้ลอดและสไลด์สอง ลอดและสไลด์สอง เวลา ศูนย์จุดสี่ ภาพที่หก ใช้ลอดและสไลด์หนึ่ง ภาพเคลื่อนไหวคอมโบ ลอดและสไลด์หนึ่ง เวลา ศูนย์จุดสี่ ภาพที่เจ็ด ภาพเคลื่อนไหวคอมโบ ลอดและสไลด์สอง เวลา ศูนย์จุดสี่ ภาพที่แปด ลอดและสไลด์หนึ่ง ภาพเคลื่อนไหวคอมโบ ลอดและสไลด์หนึ่ง เวลาใช้แค่ ศูนย์จุดสอง นะคะ ภาพที่แปด ภาพที่เก้า ภาพเคลื่อนไหว คอมโบ ใช้ซูมหนึ่งนะคะ ซูมหนึ่ง ภาพที่เก้าใช้ ศูนย์จุดห้า ภาพที่สิบ ภาพเคลื่อนไหวคอมโบ ภาพที่สิบเราจะใช้ซูมหนึ่งเหมือนกันนะคะ ซูมหนึ่ง ศูนย์จุดห้า นะคะ เวลาที่ใช้ภาพที่สิบ ภาพที่สิบเอ็ด ภาพเคลื่อนไหวคอมโบ ใช้ซูมหนึ่ง เวลาที่ใช้ ศูนย์จุดสี่ นะคะ ภาพที่สิบเอ็ด ภาพที่สิบสอง ภาพเคลื่อนไหวคอมโบ ซูมหนึ่ง ภาพที่สิบสอง เวลา ศูนย์จุดห้า ภาพที่สิบสาม ภาพเคลื่อนไหวคอมโบ ซูมหนึ่งเหมือนกันค่ะ เวลา ศูนย์จุดห้า ภาพที่สิบสี่ ภาพเคลื่อนไหวคอมโบ ใช้ซูมหนึ่ง เวลา ศูนย์จุดห้า ภาพที่สิบห้า ภาพเคลื่อนไหวคอมโบ ใช้ลอดและสไลด์ ภาพที่สิบห้า ใช้ลอดและสไลด์หนึ่ง เวลา ศูนย์จุดสาม ภาพที่สิบหก ภาพเคลื่อนไหวคอมโบ เราจะใช้ลอดและสไลด์สอง ลอดและสไลด์สองนะคะ เวลา ศูนย์จุดสาม ภาพที่ สิบเจ็ด ภาพเคลื่อนไหวคอมโบ ใช้ลอดและสไลด์หนึ่งนะคะ เวลา ศูนย์จุดสาม ภาพที่ สิบแปด ภาพเคลื่อนไหวคอมโบ ใช้ซูมหนึ่งค่ะ ซูมหนึ่ง เวลา ศูนย์จุดห้า ภาพที่ สิบเก้า ภาพเคลื่อนไหวคอมโบ ใช้ซูมหนึ่ง เวลา ศูนย์จุดห้า ภาพที่ ยี่สิบ จะใช้ลอดและสไลด์หนึ่ง เข้าไปที่ภาพเคลื่อนไหวคอมโบ ลอดและสไลด์หนึ่ง เวลา ศูนย์จุดห้า ภาพที่ ยี่สิบเอ็ด จะใช้ลอดและสไลด์สอง ไปที่ภาพเคลื่อนไหวคอมโบ เราจะใช้ลอดและสไลด์สอง เวลา ศูนย์จุดห้า เรียบร้อยนะคะ เมื่อทำการแก้ไขรูปภาพเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการนำเพลงเข้ามาใส่ไว้ในคลิปของเรา ลิงก์เพลงจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะคะ กดเข้ามาที่ลิงก์มันจะขึ้น TikTok นะคะ เราทำการบันทึกภาพ กดจุดไข่ปลา แล้วก็เลือกบันทึกวิดีโอนะคะ รอเขาบันทึกจนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า กดเสร็จสิ้นนะคะ เมื่อเราทำการบันทึก เพลงที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดไปที่ระบบเสียง แยกออกแล้วนะคะ วิดีโอเพลงที่เราบันทึกเมื่อกี้จะเข้ามาอยู่ในแกลเลอรี่ของเรานะคะ เราก็กดเลือกค่ะ นำเข้าเฉพาะเสียงวิดีโอเท่านั้นนะคะ เพลงของเราก็จะมาอยู่ใต้คลิปเรานะคะ เราลองกดเล่นดูนะคะ เรียบร้อยนะคะ ฉากหลังที่เป็น capcut ถ้าเราไม่ต้องการให้มีเราสามารถกดลบออกได้นะคะ คลิกเข้าไปที่กรอบรูปดำๆครั้งหนึ่งแล้วก็กดลบได้เลยนะคะ ก็จะไม่มี capcut ต่อท้ายคลิปของเรานะคะ เพลงเราย่นเข้ามาให้พอดีกับคลิปของเรานะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เพื่อนๆก็กดบันทึกข้างบนได้เลยค่ะบันทึกเสร็จแล้วเราจะแชร์ไปที่ TikTok ได้เลย อยากโพสต์ก็ได้เลยนะคะ หรือจะแชร์ไปที่แพลตฟอร์มอื่นๆก็ได้ที่เพื่อนๆอยากจะโพสต์อยากจะแชร์นะคะ เสร็จสิ้นนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากน้ำพริกอองฟองกันนะคะ